ปลง ปลงเป็นการปล่อยวางจากความทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ปลงในเรื่องทุกข์ของชีวิตการสูญเสียคนรักความล้มเหลวความแก่ความเจ็บป่วย ปลงในเรื่องกิเลสไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ ปลงในแง่ของอารมณ์และความคิด ลุงคีรีเขาอาศัยอยู่กับภรรยามาหลายสิบปีทั้งสองเป็นคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโดยตลอดแต่แล้ววันหนึ่งภรรยาของเขาก็ล้มป่วยและจากไปทิ้งให้ลุงคีรีอยู่เพียงลำพัง หลังจากการจากไปของภรรยาลุงคีรีจมอยู่กับความโศกเศร้าเขาเอาแต่คิดถึงอดีต นั่งมองบ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะของภรรยาแต่มันกลับเงียบงันหัวใจของเขาหนักอึ้งดั่งก้อนหินที่จมลงสู่ก้นแม่น้ำ วันหนึ่งขณะที่ลุงคีรีนั่งทอดสายยาศาสตร์ไปยังสายน้ำพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินผ่านมาและหยุดพักที่ศาลาริมทางเมื่อเห็นสีหน้าหม่นหมองของลุงคีรีพระรูปนั้นจึงเอ่ยถาม โยมเหตุใดจึงดูเศร้าหมองเช่นนี้ ลุงคีรีถอนหายใจยาวแล้วเล่าความทุกข์ของตนให้พระฟัง พระธุดงค์ยิ้มบางๆก่อนจะหยิบใบไม้แห้งใบหนึ่งขึ้นมาแล้วปล่อยให้มันปลิวตกลงสู่แม่น้ำ ใบไม้นี้ก็เหมือนชีวิตเราพระกล่าว เมื่อลมพัดมา มันหลุดจากกิ่งและตกลงสู่แม่น้ำเช่นเดียวกับมนุษย์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปโยมยึดใบไม้ไว้แน่นแค่ไหน ก็ไม่อาจหยุดมันจากการร่วงหล่นได้ ลุงคีรีเงียบไปครู่หนึ่งแล้วมองดูใบไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำเขาเริ่มเข้าใจว่าความทุกข์ของเขาเกิดจากการยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ภรรยาข้าก็เหมือนใบไม้นั้น ลุงคีรีพึมพำกับตนเองถึงนางจะจากไป แต่ข้ายังคงมีความรักและความทรงจำดีๆอยู่กับข้าเสมอ ตั้งแต่นั้นมาลุงคีรีค่อยๆปล่อยวางจากความเศร้าแม้จะยังคิดถึงภรรยาแต่เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันไม่จมอยู่กับอดีตและมองชีวิตด้วยใจที่สงบสุข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและมีความดับไปเป็นธรรมดา ปลงในแง่ของศีลและบาปบุญ ต้นเขาเป็นเด็กที่ร่าเริงซุกซนและชอบออกไปเล่นนอกบ้าน หลังจากเสร็จจากการเรียนทุกวันเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆกับแม่และพ่อซึ่งเป็นชาวสวนทำนา วันหนึ่งต้นเดินออกจากบ้านไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงเมื่อแสงแดดยามบ่ายส่องหลอดผ่านต้านต้นใต้ และท้องฟ้าสีฟ้าสดใสเขาไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้เมื่อเห็นเพื่อนๆกำลังวิ่งเล่นอยู่ในสนามหญ้าต้นวิ่งไปเข้าร่วมเล่นอย่างรวดเร็ว หลังจากวิ่งไล่จับกันอย่างสนุกสนานสักพักต้นรู้สึกเบื่อหน่าย เขามองไปทั่วบริเวณแล้ว เห็นกระถางดอกไม้ของป้าลำดวนที่ตั้งอยู่ริมรั้วบ้านป้าลำดวนเป็นหญิงชราผู้ใจดีที่ชอบปลูกดอกไม้ ในกระถางหลายใบหน้าบ้านทั้งกุหลาบ และมะลิที่ดูสวยงามดอกไม้เหล่านั้นมักจะเป็นที่ดึงดูดสายตาของเด็กๆรวมทั้งต้นด้วย ต้นยืนนิ่งมองไปที่กระถางดอกไม้ของป้าลำดวนเขามองมันเหมือนกับว่า มันเป็นของเล่นที่เขาสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบเมื่อมีความคิดหนึ่งเกิดขึ้นในหัวของเขาต้นไม่รอช้าเขาวิ่งไปยังกระถางดอกไม้และใช้เท้าเตะมันอย่างแรงกระถางกระเด็นไปข้างหน้าก่อนที่จะล้มลงและแตกกระจาย ดอกไม้ที่เคยเบ่งบานอยู่ในกระถางหล่นกระจัดกระจายไปทั่วพื้นดิน ที่เคยแน่นอยู่ในกระถางไหลออกมาเป็นทางต้นยืนมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความตกใจ และรู้สึกสับสนในใจ เขามองไปยังรอบๆตัวแต่กลับไม่มีใครอยู่ที่นั้นเพื่อนๆของเขากลับวิ่งไปเล่นที่อื่นแล้ว เขากลับมายืนอยู่ตรงนั้นคนเดียวสายตาของเขาจับจ้องไปที่กระถางดอกไม้ที่แตกและความรู้สึกผิด เริ่มปะทุขึ้นมาในใจ ต้นพยายามหาทางหลบหนีจากสิ่งที่เขาทำแต่เขารู้สึกได้ว่า ไม่สามารถทำอย่างนั้น ได้ความรู้สึกผิด เริ่มกัดกินจิตใจของเขาเขามองไปรอบๆบ้านของป้าลำดวนเสียงลมพัดเบาๆทำให้เขารู้สึกว่างเปล่าและเหงา ในที่สุดต้นตัดสินใจเดินไปที่บ้านของป้าลำดวน ด้วยความรู้สึกหนักอึ้งเขาก้าวเท้าไปอย่างช้าๆแต่ทุกก้าวที่เขาก้าวไปเขารู้สึกได้ถึงความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นในใจเมื่อถึงหน้าบ้านเขายืนนิ่งอยู่ที่หน้าประตูมองไปที่กระถางที่แตกแล้วแต่ป้าลำดวนยังไม่ออกมาจากบ้านต้นยืนนิ่งอยู่สักพักก่อน จะตัดสินใจเข้าไปขอโทษ แต่แล้วเสียงของป้าลำดวนดังขึ้นจากในบ้านเธอออกมาที่หน้าบ้านแล้วหยุดยืนมองไปที่กระถางดอกไม้ที่แตกไปแล้ว และมองไปที่ต้นที่ยืนอยู่ตรงนั้น ต้นยืนนิ่งเขารู้ว่ามันสายเกินไปที่จะย้อนเวลากลับไปแต่เขาก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นอย่างไม่มีทางหนีจากความผิดของตัวเอง ป้าลำดวนมองต้นอยู่สักพักก่อนจะยิ้มให้กับเขาเบาๆต้นไม่เข้าใจว่าทำไมป้าลำดวน ถึงไม่โกรธแต่เขากลับรู้สึกโล่งงอกขึ้นมาเล็กน้อย วันนี้เรามาช่วยกันเก็บเศษกระถางกันเถอะ ป้าลำดวนพูดเบาๆในขณะที่เธอเดินไปหยิบเครื่องมือในการเก็บกระถางที่แตกท่าทางของเธออ่อนโยนและไม่เครียดเลย ต้นรู้สึกดีใจที่ป้าลำดวนไม่ได้โกรธเขาเขาเดินเข้าไปช่วยป้าลำดวนเก็บเศษ กระถางและดิน ที่กระจายไปทั่วบริเวณหลังจากนั้นต้นก็ช่วยป้าลำดวนปลูกดอกไม้ใหม่ ลงในกระถางที่เขานำมาใหม่ เมื่อการปลูกดอกไม้เสร็จสิ้นป้าลำดวนบอกให้ต้นดูแลกระถางดอกไม้ใหม่ ด้วยความรัก และความอดทนทุกครั้งที่ต้นไปเยี่ยมป้าลำดวนเขาจะคอยรดน้ำดอกไม้ และดูแลกระถางนั้นอย่างดี ต้นเรียนรู้ว่าความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่การที่เราจะรับผิด และแก้ไขมันได้อย่างจริงจังนั้นต่างหากคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาต้นได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการรับผิดชอบ และการแก้ไขความผิดพลาดของตัวเองด้วย การยอมรับความผิดพลาดของตนนั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้ว่าความกล้าคือกล้าที่จะขืนอัตตาเพราะอัตตานั้น ชอบปกป้องตนเองและยอมรับไม่ได้ว่าเคยทำผิดพลาด ปลงในแง่ของการวางใจ มินตราเธอเป็นเด็กที่มีจิตใจสงบ และนิ่งอยู่เสมอไม่ว่าผู้คนในหมู่บ้าน จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือทะเลาะกันเธอก็จะพยายามมองทุกสิ่งอย่างในมุมที่สมดุลและคำนึงถึงความรู้สึกของทุกฝ่ายเสมอ มินตราเติบโตมาในครอบครัวที่สอนให้เธอเห็นคุณค่าของการเข้าใจผู้อื่น และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขแม้จะมีความแตกต่าง ในวิธีคิดหรือความเชื่อแต่เธอก็เชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถหาทางออกที่ดีที่สุดได้หากให้โอกาสกันและกัน วันหนึ่งหมู่บ้านของมินตราเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านหลายคนรู้สึกตึงเครียดและไม่พอใจ เริ่มจากเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เมื่อบางคนเริ่มตัดต้นไม้จากป่าหลังหมู่บ้าน เพื่อใช้ประโยชน์ ในการทำการเกษตรบางคนเห็นว่าการตัดต้นไม้ทำให้ธรรมชาติเสียหาย และคัดค้านการกระทำนี้ขณะที่กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งกลับเห็นว่าการตัดต้นไม้เป็นสิ่งจำเป็นในการทำเกษตรกรรม ซึ่งเป็นวิธีการที่ช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาดีขึ้น หมู่บ้านเริ่มมีความตึงเครียดจากความเห็นที่แตกต่างกันบางคน เริ่มพูดถึงการประท้วงหรือแม้กระทั่งการหาทางแก้ไขอย่างรุนแรงแต่ในทุกๆการถกเถียง ไม่มีใครที่สามารถหาทางออกที่ทุกคนพอใจได้เลย มินตราในฐานะเด็กสาวที่มักมองทุกสิ่งในมุมที่หลากหลายเธอไม่ได้ตกหลุมรักการทะเลาะหรือการแย่งชิงความถูกต้องเธอไม่เลือกข้างแต่เธอเริ่มคิดถึงวิธีที่สามารถทำให้ทุกคนพอใจ และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เธอเดินไปหาผู้ใหญ่และชาวบ้านทุกกลุ่มที่กำลังทะเลาะกันและเริ่มเสนอแนวคิดใหม่ เธอไม่พูดถึงสิ่งที่ถูกหรือผิดแต่เธอพูดถึงความสำคัญของการหาทางออกที่ไม่ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกเสียใจ มินตราเสนอว่าหากทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้ใหม่ ในพื้นที่ที่สามารถทำเกษตรกรรมได้การปลูกต้นไม้ ในจุดที่เหมาะสม จะช่วยรักษาสมดุลระหว่างการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และการทำการเกษตรกรรมได้ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับหมู่บ้าน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในระยะยาว ถึงแม้ว่าในตอนแรกจะมีความไม่แน่ใจ แต่เมื่อทุกคนได้คิดตามข้อเสนอของมินตราพวกเขาก็เริ่มเห็นด้วย และยอมรับที่จะลองทำตามแนวทางที่เสนอทุกคนในหมู่บ้าน เริ่มร่วมมือกันในการปลูกต้นไม้ใหม่ และการทำเกษตรกรรมก็ไม่ได้ทำลายธรรมชาติอีกต่อไป วันเวลาผ่านไปหมู่บ้านของมินตรากลับมามีความสงบสุขอีกครั้งทุกคน เรียนรู้ว่าการที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดนั้น ไม่จำเป็นต้องตัดสินว่าใครถูกหรือผิดแต่การเข้าใจและเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มินตรายังคงใช้ชีวิตในหมู่บ้านนั้นต่อไปเธอเป็นตัวอย่างของเด็กสาวที่มีจิตใจเป็นกลางที่สามารถสร้างความเข้าใจและการอยู่ร่วมกันในสังคมที่เต็มไปด้วยความแตกต่างได้อย่างมีความสุข การมีจิตใจเป็นกลางไม่ใช่การหลีกเลี่ยงการตัดสิน แต่เป็นการเข้าใจและเห็นคุณค่าในความแตกต่างของผู้อื่น เพื่อหาทางออกที่ทำให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และสงบสุขได้ ปลงในแง่ของศีลและบาปบุญคือการยอมรับปล่อยวางและตั้งใจทำให้ถูกต้องไม่ยึดมั่นในบาปไม่ติดในบุญรู้จักแก้ไขสิ่งผิด และดำรงตนในทางที่ดีต่อไป ปลงไม่ใช่การปล่อยปละแต่คือการเข้าใจและวางใจอย่างมีปัญญา